จะเล่าอะไรให้ฟัง คือเรื่องของเรื่องเนี่ย มันดันเกิดขึ้นก่อนที่ศาลอ่ะ ศาลวันที่คุณชาญชัยอ่ะอืม
อ่าสามสิบเมษา
ไม่กี่วันไม่กี่วันเองนะ
อืม
ผมมันโป๊ะเชะมาก คือคนดวงมันจะติดคุกอ่ะ
อืม
แล้วพี่ฟองดูดวงอ่ะ พี่ฟองดูเนี่ย โอ้โหแม่นชิบเป๋ง เขาบอกมันมีเนาะมีโอกาส เพราะอะไรรู้ไหมตอนนี้เห็นแกไหมรู้สึกแบบว่าแกหายไปกี่วันละ
หายไปเลยหายไปเลย
อ่าตั้งแต่ไหนเห็นครั้งสุดเห็นเห็นทักษิณครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ก่อนวันที่สามสิบ
ก่อนที่สามสิบเมษาเหรอ
อ่าอ่า
เห็นที่ไหน
ก็ไปเอ่อหลังสงกรานต์แล้วก็ขึ้นเหนือไปช่วยหาเสียงที่เทศบาลเชียงใหม่
อ่าเราเห็นที่สงกรานต์ถูกไหมอ่าเห็นที่สงกรานต์แล้วก็คือ
อ่าแค่นั้นอ่า อ่าแล้วก็ไปช่วยหาเสียงเทศบาลที่เชียงใหม่ถัดมาสักอาทิตย์กว่าๆ
อ่า ก็หายไปละ
สองอาทิตย์หายไปเลย
ก็คือหลังสงกรานต์นี่หายไปเลย
อ่าหายไปเลย
ไม่ออกมามามาช่วยลูกสาวสู้เรื่องเอาคาสิโนให้ได้เลยใช่ไหมคะเธอรู้ไหมเขาหายไปไหนรู้ไหม
อ่า
มีใครรู้ไหมเขาหายไปไหน ทำไมทักษิณเงียบไปเลยอ่ะ อ่าหรือทักษิณไปปักหลัก รอฟังเรื่องคุณชาญชัยถูกยกฟ้องแล้วศาลจะไต่สวนเอง หรือทักษิณกลัว เขาอยู่ในเมืองไทยเขาไม่ได้ไปไหนเลยเขาอยู่ในเมืองไทยและเขาอยู่ในกรุงเทพเขาไม่ได้ไปไหนเลยเออ
อืม
แล้วแล้วเขาเขาอยู่แบบไหนรู้ไหมอยู่แบบว่า อยู่แบบแค้นแสนแค้นอ่ะ
อืม
คือเขาคิดว่าเขามีอำนาจมากที่สุดมีเงินมากที่สุดเขาสมบูรณ์ที่สุดแล้วเขาขออะไรทุกคนต้องเอามาให้อย่างพี่นอบพี่เทาแต่มันมีบางคนไม่ให้เว้ยพี่กอง
อืม
คือคุณทักษิณเนี่ย ก่อนหน้าที่ที่ศาลนะก่อนนะ
อ่า
ซึ่งอันอันเนี้ยอันเนี้ย เสือกจะป่วยจริงขึ้นมา
<laughs>
เสือกเสือกจะป่วยจริงมา
ไอ้ที่ไม่ป่วยก็สร้างเรื่องว่าป่วยเออ
เออแต่คราวเนี้ยไม่ได้สร้างเว้ย
เออมันป่วยจริง
ป่วยจริง
เออ
ก็ไปที่โรงพยาบาลตัวเองขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะคะไม่อยากยุ่งด้วยเออก็ไปโรงพยาบาลตัวเองปรากฏว่าโรงพยาบาลคนนี้เขาก็แบบ
อ่า
เออ นี่เราต้องไปตามหมอคนนี้มา คนนี้เขาอยู่ที่ อันนี้ต้องขออนุญาตเอ่ยนามนะอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐ
อืม
ในโรงเรียนแพทย์แห่งหนึ่ง
อืม
และโรงพยาบาลที่แบบแพงที่สุดในประเทศไทยแห่งด้วยในระหว่างเดียวกัน
อืม
เพื่อที่จะมารักษาอันนี้อันนี้เสือกป่วยจริง
อืม
อ่า คนเล่าเนี่ยเขาสั่งว่าห้ามเล่าเลยนะ เพราะว่า พอรู้ว่าจะต้องไปรักษาใครอ่ะ
อ่า
นายแพทย์ท่านนี้ปฏิเสธ
อ๋อ
อืม โดยไม่ต้องมีเหตุผลใดๆเลยคือบอกว่าไม่ไป ให้ไปหาคนอื่น ไม่มีเหตุผลใดๆอืม
อืม หมอคนอื่นมีเยอะแยะไปเอออะไรประมาณเนี้ยไปหมอเลี้ยงท้องก็ได้
อ่าอ่า ใช่เออใช่ ให้หมอเหรียญทองหาให้ก็ได้เออแต่ว่า ในในวงการแพทย์เนี่ยเขาคุยกัน เขาบอกว่าเหตุที่คุณหมอท่านนี้ปฏิเสธการไปรักษาคุณทักษิณที่ตอนนี้เสือกป่วยจริงอะนะอืม
อืม
เพราะ เขากลัวว่าเขาจะติดร่างแหไปด้วย
อ๋อ
เพราะตอนนี้เข้าสู่กระบวนการที่คนต่อต้านอ่ะคนต่อต้านคาสิโนคนต่อต้านระบอบทักษิณอีกแล้วเนี่ยเขาไม่อยากยุ่งด้วย
อืม อืม
และพอดีหลังจากนั้นเนี่ยคือเขาหลังจากสงกรานต์มาหลังจากที่เขาไปไอ้นั่นครั้งสุดท้ายเขามาเขารู้สึกเหมือนแบบเขาขึ้นเหียนขึ้นเหียนวิงเวียนอืม
อืม
แล้วก็ก็จะต้องหาหมออ่ะอืม พอเขาปฏิเสธไปเขาเขาไม่รู้เลยนะว่าพอหลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน ศาลจะยกฟ้องครั้งที่สามคุณชันชัยแล้วศาลจะไต่สวนเองและเรียกเรียกข้อมูลทั้งหมดเองเขาที่บอกว่าโอ้โหโชคดีชิบเป่งเลย
เออ
ไม่นั้นเขาจะเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องถูกเรียกหรือเปล่า
ก็อาใช่ไหมเกิดอยู่ในกระบวนการ
เพราะว่าเอออยู่ดีๆก็ดันมาป่วยเสือกป่วยจริงอ่ะเออ
แล้วมาอยู่ในมือฉันด้วย
เออ อยู่ดีๆเสือกป่วยจริงจากไอ้ก่อนหน้านี้ไม่ได้ป่วยจริง
เออ
เพราะฉะนั้นเขาไม่อยากจะต้องไปนั่งแบบไปเซ็นรับรองว่าป่วยจริงวันไหนถึงวันไหน
อ่า
เขาไม่รู้ว่าเออมันเป็นไอ้เรื่องเก่าเก็บของเขาหรือเปล่าคือมันมามาปะทุเอาตอนนี้หรือเหมือนฝีมาปะทุตอนนี้หรือเปล่าแต่ตอนนั้นน่ะป่วยทิพย์จริงๆแต่ครั้งนี้มันดันป่วยจริง
อ่า อืม อืม คุณหมอท่านเนี้ยน่าจะเคยได้อ่านคำสอนของท่านพุทธทาส
อ่า ว่า
อย่าเอาไม้สั้นไปรันขี้ เนี่ยมันจะเปรอะมือ
อ่า จองต้องจองวันแล้วอย่างพี่ไม่ต้องจอง เขาเขาก็หาหมอที่คือแต่พอเออว่าพอหมอคนนี้ปฏิเสธอะ
อ่า
ในวงการมันมีหมอเอ่อไม่กี่คนน่ะที่ที่เชี่ยวชาญด้านเนี้ยเขาก็ปฏิเสธกันหมดเลยโดยพร้อมเพรียงกัน
อ่า โอ้โห
ไอ้นี่ซวยชิบหายคือไม่มีหมอรักษา
อ๋อ
มึงก็ต้องอยู่กันเนี่ยหมอที่มึงมีอ่ะเออเท่าเท่าที่มี
แต่ว่าไม่ใช่เชี่ยวชาญตรงนี้
เออเท่าที่มึงมีแล้วเพราะไม่มีหมอรักษา
อ่า
ก็เลยแกก็เลยมีไอเดียว่าเอ๊ะแกอยากจะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อจะไปรักษา
อ่า
อืม ก็
ไปก็ต้องขอสารอีกอ่ะ
ไม่ศาลก็ไม่ให้
อ่า
ก็จะไปบอกว่าป่วยแล้วจะออกไปข้างนอกศาลก็บอกอ้าวป่วยก็รักษาในนี้สิ
อ่า อ่า
คนเมืองนอกก็ยังมารักษาในนี้เลยเออ
ใช่เป็นหับทางการแพทย์นะประเทศไทยเราเนี่ยเออ
เออและไม่มีหมอทั้งวงการเลยในกรุงเทพมหานครทุกโรงพยาบาลนี้ไม่รับไม่รับไปรักษาคือไม่อยากมาเกี่ยวเรื่องนี้ด้วยกลัวว่าจะถูกลากเข้าไปในสถานการณ์นั้นแต่วันที่หมอคนนี้ปฏิเสธน่ะยังไม่รู้เรื่องศาล
เออ อ่า อืม
แต่พอรู้เรื่องศาลแล้วเนี่ยหมอทุกคนปฏิเสธหมดเลย <laughs> ปล่อยให้หมอพวกนี้หมอลงมาตำรวจอะโดน
อ่า คือตอนนี้ถ้าเป็นราคาหุ้นน่ะนะ ติดฟลอร์เลยนะ
ฮะ ใช
ร่วงติดฟล่อร์เลยแล้วมันก็ไปเกี่ยวพันกับเรื่องไอ้ไอ้ตั๋วคาสิโนด้วยไงว่าตอนนี้อย่างที่พี่ปอ่งบอกอะ
ใช ใช่ใช่
พอเกมการเมืองเป็นเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้คนที่จะเอามาลงทุนเนี่ยจะเอากี่หมื่นกี่เฮ้ยจะกูชะลอไว้ก่อนดีกว่านะ
ใช่ คือท่านผู้ชมคะ เราต้องต่อต้านคาสิโนอย่าปล่อยให้รัฐบาลอุ๊งอิ๊งนั้นเอาคาสิโนมาไว้ในประเทศไทยเด็ดขาด ส่วนหนึ่งของการร่วมต่อต้านคือว่าเราต้องเปล่งเสียงอะ
อืม
พร้อมๆกันว่าไม่เอาคาสิโน No คาสิโนไม่เอาคาสิโน สี่ร้อยห้าสิบ บาทซื้อเสื้อเราได้เลยนะ
อืม
ถึงเวลาเราดีดนิ้วปึ้งออกไปด้วยกันเลยไม่เอาคาสิโนไม่เอาคาสิโนไม่เอาคาสิโนแล้วดูซิว่ารัฐบาลเนี่ยมันจะฝืนยืน ฝ่ากระแสเสียงต่อต้านของพี่น้องประชาชนได้หรือไม่ พี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ไม่เอาคาสิโนใช่หรือไม่ ใช่ใช่ไหมคะ คนส่วนใหญ่ไม่เอาคาสิโนถูกไหมคะจะสร้าง concert hall ก็สร้าง concert hall ไปสิจะสร้างแบบศูนย์ประชุมอะไรแห่งชาติอีกแห่งชาตินี้ก็สร้างไปสิแต่คาสิโนไม่เอาค่ะ
อืม
ถึงแม้ว่าสิงคโปร์จะมีก็ให้สิงคโปร์เขาทำไปดีเราบินสองชั่วโมงก็ถึงสิงคโปร์แล้ว
อืม
เออแล้วก็นายกจะมาบอกว่าคนมีตังเล่นคนมีตังเล่นคนมีตังเขาก็ไม่ได้เล่นทุกวันใช่ไหมคะ คาสิโนเนี่ยมันหากินจากใครไม่ได้หากินจากคนมีตังอะค่ะหากินจากคนที่มันมีศรัทธาต่อคาสิโน
ใช่
คนคาสิโนเนี่ยบอลเนี่ยบอลเนี่ยมันหากินจากคนที่ละโมบอะ และปัจจุบันเราเนี่ยเรามีบ่อนการพนันผิดกฎหมายเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลย เจ้าของบ่อนหรือว่าคนคุมบ่อนเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐค่ะ เราต้องใช้กฎหมายอย่างเข้มแข็งสิคะต้องปราบปรามเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำผิดกฎหมายโดยไปสนับสนุนหรือไปประคับประคองหรือไปเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยไม่ได้ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดการเจ้าหน้าที่รัฐที่ไปช่วยบ่อนหวยมวยซ่องไม่ได้เนี่ยแล้วเราบอกว่าเอางั้นเราเปิดซะเองแล้วการดึงภาคเอกชนมาเปิดนั่นเป็นการแก้ปัญหาของคนที่มีสติ ไม่ได้เลย คือสติมากค่ะ สติไม่ดีเท่านั้นน่ะ บ้านเราสวยๆเราสามารถที่จะทำมาหากินในบ้านของเราได้โดยที่ไม่ต้องมีคาสิโน
อืม
แล้วถ้าบอกว่าสิงคโปร์เขายังมีได้สิงคโปร์เข้มเขาแข็งนะคะคุณ เขาแข็งมากเลยเขาบอกว่าห้ามพ่นสีแปลว่าห้ามพ่นสีห้ามทิ้งขยะห้ามคายหมากฝรั่ง เขาบอกว่าห้ามนู่นห้ามนั่นห้ามนี่กฎหมายเขาออกมาคุณทำผิดกฎหมายสิงคโปร์แม้แต่นิดเดียวคุณตายแน่แล้วเขายังมีกฎหมายประหารชีวิตนะคะ เข้าใจไหมคะ อ่าถ้าคุณบอกว่าอาญี่ปุ่นเขาก็มีกฎหมายญี่ปุ่นเขาก็เข้มแข็งไม่นั้นยากุซ่ามันจะอยู่เต็มเมืองไทยเหรอคะ ใช่ไหมคะบ้านเรามีอินเดียรัสเซียญี่ปุ่นยากุซ่าเต็มไปหมดเลยค่ะบ้านเราเนี่ยเป็นแหล่งของของอาชญากรข้ามชาติ
เป็นสวรรค์ของพวกสีเทา
ใช่จีนเทาเต็มไปหมดเลยค่ะทำไมเราไม่ปราบปรามพวกสีเทาทุกชาติเลยอะคะ
อืม
คุณทวีสอดส่องเนี่ยรู้ดีว่าพวกอาชญากรข้ามชาติเนี่ยมักจะมาอาศัยอยู่บ้านเรา เยอะเลยค่ะเราเราไปปราบปรามเรื่องนั้นดีกว่าไหมคะดีกว่าที่จะทำให้ไข่มุกในอันดามันของเรากลายเป็นแบบคาสิโน แล้วบอกเอาโมนาโคมีโมนาโคเขามีแค่นี้นะคะ เขาเป็นประเทศสูงๆเขามีแค่นี้อะค่ะ เขาก็ทำเขาก็ทำคาสิโนทำมอนติคาโลขึ้นมา
อืม
และถามว่าเรามีปัญญาเข้าไปในมอนติคาโลไหมล่ะเขาก็ขายเศรษฐีมีร้านอาหารเศรษฐีมีร้านน้ำชาให้เศรษฐีนั่ง พี่เคยเข้าไปไง
อืม
เอ่อทุกอย่างแพงหมดค่ะ เขาคือเป็นที่เล่นของคนชนชั้นสูงอาถามว่าที่อังกฤษก็มีบ่อนใช่ค่ะบ่อนถูกกฎหมายเล่นบงเล่นบอลอะไรถูกกฎหมายหมดแต่กฎหมายเขาก็เข้มแข็งใช่ไหมคะ กระนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังมียังมีเรื่องที่ไม่ควรจะเป็นเรื่องอ่ะในสังคมของเขาเลย มันก็เกิดเรื่องเหมือนกันเราเพราะฉะนั้น พ่อลูกคู่นี้ถ้าจะเอาคาสิโนเอาบ้านจันทร์ส่องหล้าเปิดบ่อนเองเถอะค่ะเพราะพ่อก็เป็นตำรวจนี่
อืม
เออญาติก็เป็นตำรวจหลายคนนี่แล้วก็มีญาติเป็นนักกฎหมายด้วยหลายคนนี่ก็เปิดบ่อนซะเองเลยสิคะเพราะบ้านคุณคนเข้าไม่ได้อยู่แล้วคุณเอาผู้นักการเมืองนี่แหละก็เข้าไปเล่นกันเองเลยฉ่ำรวยตายเลยค่ะลองใช้จันทร์ส่องหล้าเปิดบ่อนสิคะแล้วพาลูกๆไปวิ่งเล่นในบ่อนสิคะ ลองดูสิคะทำก่อนค่ะคุณอุ๊งอิ๊งก่อนที่จะบอกกับพวกเราว่าคุณจะเปิดคาสิโนในนามของความเป็นนายกรัฐมนตรีคุณไม่สามารถที่จะใช้เสียงของความเป็นนายกรัฐมนตรีสั่งพวกเราให้ซ้ายหันขวาหันไปคาสิโนกับคุณได้เพราะเราไม่ใช่ควายค่ะที่จะมาสนตะพายเราแล้วพาเราเดินไปไม่ใช่เด็ดขาดเราไม่เอาคาสิโนเมื่อเราพูดว่าเราไม่เอาคาสิโนเราจะพูดจนกว่าเสียงของเราจะดังและชนะคุณค่ะ
อืม แล้วไอ้พวกริ้วล้อทั้งหลายแหล่เนี่ยนะก็ไม่ต้องออกมาพูดนะว่ากลับไปลงพื้นที่ไปสอบถามประชาชนไม่มีใครต่อต้านเลย
เออ
ก่อนสรวงศ์เทียนทองบอกไม่มีใครต่อต้านเลยไปสอบถามมาแล้ว นะ
เออ
ทุกคนออกมาพูดแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะเออประชาชนเขาไม่ได้กินหญ้ากันทุกคนหรอกคุณสรวงศ์
อืม อืม ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่เอาบ้านจันทร์ส่องหล้าเปิดคาสิโนก่อน
นะ อ่า